ครับเรามาดูทีมงานพรรุ่งเรือง นะครับ มาชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ของเช้าวันพฤหัสที่แปดกรกฎาคมนะครับ มาดูประเดิมงาน ยามเช้าวันที่หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ทำให้ถนนลื่นมาดู มาดูคันสีส้มประเดิมคันแรกครับ ว่าจะขึ้นไปได้ไหม นะครับ ติดตามชมนะครับ นะครับช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เดิม ประเดิมคันแรก ให้ขึ้นได้ก่อน นะครับ วันนี้เถ้าแก่มาดูหน้างานเองครับเถ้าแก่ แก่เสื้อสีม่วงครับ ขึ้นไหวครับ ไหวหรือไม่ไหวครับ มีลื่นด้วยมีลื่นนะครับมีลื่น ฮะ มาแล้ว คิดอยู่แล้วมันต้องสะดุดตรงนี้แหละ ตรงนี้มันชันไง ตรงนู้นมันเป็นเนินแบบ slope ได้ เออเนี่ยมันมันตรงนี้แหละเนี่ยมันสะดุดตรงนี้ เดี๋ยววิ่งสักสองสามรอบเดี๋ยวมันก็โอเคแล้วตรงเนี้ย น้อยว่าแต่ผ่านมาคันพี่คันนี่สบายเลย นะครับต้องใช้รถไถช่วยครับตอนนี้ครับ ใช้รถไถช่วย เอ้ย ใช้รถไถช่วยครับตรงนี้ ไปได้เฉยครับ ขอให้ขึ้นได้ก่อนครับนี่ครับ งานนี้ถ้าไม่มีรถไถครับขึ้นไม่รอดครับ โอเค พาไปตรงไหนดีเนาะเนี่ย ครับ คันที่สองกำลังจะลงมาครับฟูโซ่ครับฟูโซ่ กำลังจะลงมา แต่ทางมันยังไม่เรียบร้อยดีครับ ครับ มันยังเป็นทางชันอยู่ครับ รถไถต้องทำหน้าที่อย่างหนักครับวันนี้ รถไถต้องทำหน้าที่อย่างหนัก วันนี้ก็เห็นสาวนัดดัมซิ่งครับลงมาถ่ายครับเสื้อเหลืองอยู่ฝั่งโน้นทีมงานฝาซุนครับ ครับ เสียงไพเราะดีอ่ะปิ๊ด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 เนี่ย ครับ มาดูกันว่าคันนี้จะขึ้นไหวไหม นะครับ คันนี้จะขึ้นไหวไหม คันสีฟ้าครับจะจอดเทียบท่าครับ เป็นคันที่สอง นะครับ วันนี้เราเราจะต้องมาขุดในด้านหน้าฝั่งนี้ครับเพื่อที่จะไล่ ไล่เอาดินส่วนบน เราจะบุกไปฝั่งนู้นไม่ได้นะครับลื่นครับลื่นทันทีครับเราต้อง ขุดเอาฝั่งบริเวณด้านหน้านี้ออกไปให้หมดครับ จะเพราะว่าจะเป็นพื้นดินที่แข็งสามารถวิ่งได้ครับ นี่คือการหลักการทำงานครับ หลังจากฝนตกครับ หลังจากฝนตก ทางฝั่งนู้นก็ครับ ทางฝั่งนู้นก็ เริ่มจะมี ติดแล้วครับ ต้องให้รถไถเออรถแมคโครช่วยดันตูดครับ งานนี้มีเสียตูดครับ เสียตูด นี่ครับ ตอนนี้รถเสียเกิดยังไม่มาครับ ครับ รถไถต้องทำทางอย่างหนักครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ภาวนาให้แดดออกนะครับ ถนนมันจะได้แห้งครับจะได้วิ่งได้วิ่งงานได้สะดวกครับงานจะต้องเดินครับ งานแบบนี้หยุดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นงานโครงการเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาระยะนุ่นปีหน้าเดือนสงกรานต์ครับจะต้องทำให้เสร็จครับสัญญา สัญญาการทำงานนะครับ ฉะนั้นทีมงานจะหยุดไม่ได้ต้องหาวิธี ครับเดี๋ยวนี้แหละครับ เคลียร์ดิน เคลียร์ดินส่วนที่ลื่นออกครับ ให้มันอยู่พื้นข้างล่างจะได้วิ่งได้ครับจะได้ไม่ลื่นครับ นะครับ จะรอดูคันที่สอง จะขึ้นไหวไหมนะครับ จะขึ้นไหวไหม นะครับ คันที่สอง เราดูว่าจะต้องใช้รถไถ ช่วยดันตูดขึ้นมาหรือไม่นะครับ ครับ น่าน่าจะได้แล้วครับน่าจะได้แล้วครับประมาณนี้นะครับ มาแล้ว ครับน่าจะได้ครับ speed ตัวมาดีมากครับ speed ตัวมาดีมาก จำเลยครับสุดยอด ว้า ผ่านผ่านแบบนี้ผ่าน จะไปทางไหนดีวะ